สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะนี่ก็บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะ ฝนตกทั้งคืนนะคะฝนตกทั้งคืน เอ้ยยาย ขี้ตม โอ้ยยาย โคลนกระเด็นเต็มหน้าเลยนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ยดูสภาพของคุณยายนะคะ เอ้ย ค่ะเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนยันเช้าเลยนะคะ นี่ก็เพิ่งจะหยุดไปนะคะเดี๋ยวก็มาอีกนะคะ ดูสภาพของคุณยายนะคะ <laughs> โอ้โห ยายชอบหางานให้ควานอยู่เรื่อยเลยนะคะ แกว่งหางมาแต่ละทีโคลนเต็มหน้าแม่ควานเลยนะคะ นี่สดๆร้อนๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าดู สดๆร้อนๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะก็ต้องอาบน้ำให้ยายแต่เช้านะคะ เพราะว่าน้องป้างก็ต้องไปทำงานนะคะก็ต้องเตรียมยายไว้ให้แม่ควานนะคะ เอายายมาอาบน้ำแล้วก็รอกินหญ้านะคะ ตักบนยาย ยายชอบหางานให้ควานอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะคะก็จะเห็นยายอยู่ในสภาพนี้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายายชอบเล่นโคลนนะคะ ฝนก็จะมาอีกนะคะ อันที่จริงอ่ะยายจะวนน้ำขึ้นกลางตึงเนี่ย ค่ะแม่ควานก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีนะคะบางทีลงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนดูนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะคะ มันก็เหมือนกับว่าลงแล้วไม่มีคนดูมันก็จะทำให้เราท้อนะคะมันไม่มีแรงผลักดันในการทำคลิปนะคะ แม่ควานนานๆก็จะลงให้ดูนะคะ ค่ะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพังบุญหลายด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับคุณยายก็ฝากกดติดตามให้กับพังบุญหลายด้วยนะคะ ยอดซับของแม่ควานจะได้ถึงพันเร็วๆนะคะ ค่ะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพังบุญหลายด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เงียบมากๆเลยนะคะ ทำคลิปก็ไม่มีคนดูนะคะไลฟ์ขายผลไม้ก็เงียบเหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้เราท้อหลายๆอย่างนะคะ ไม่มีแรงผลักดันที่จะสู้ต่อไปนะคะ ค่ะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามากดติดตามกด Subscribe ให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ